การครั้งหนึ่งนานมาแล้วในป่าลึกแห่งหนึ่งที่ห่างไกลจากหมู่บ้านมีบึงน้ำศักดิ์สิทธิ์ซ่อนตัวอยู่กลางป่าบึงแห่งนี้ใสสะอาดจนสามารถมองเห็นก้อนกรวดใต้ท้องน้ำและในยามที่แสงอาทิตย์ส่องกระทบผิวน้ำจะเปล่งประกายราวกับทองคำผู้คนเล่าลือกันว่าบึงนี้เป็นที่สถิตของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใครที่มากราบไหว้ด้วยความบริสุทธิ์ใจจะได้รับพรให้ชีวิตร่มเย็นเป็นสุข แต่สิ่งที่ทำให้บึงแห่งนี้ไม่เหมือนที่ใดคือผู้พิทักษ์ของมันจระเข้ทองคำตัวหนึ่งชื่อว่าพญาทองสวง พญาทองสวงไม่เหมือนจระเข้ทั่วไปมันมีลำตัวใหญ่โตเกิน3 เมตรและเกล็ดที่ห่อหุ้มร่างของมันนั้นเป็นสีทองอร่ามเปล่งประกายเจิดจ้าเมื่อยามต้องแสงอาทิตย์ ผู้เฒ่าผู้แก่ในหมู่บ้านเล่าว่าพญาทองสวงไม่ได้เป็นแค่สัตว์แต่เป็นผู้พิทักษ์แห่งธรรมชาติและผู้เฝ้าดูแลบึงศักดิ์สิทธิ์มานานนับร้อยปีหากใครมากราบไหว้ด้วยความบริสุทธิ์ใจขอพรเพื่อตนเองและผู้อื่นพญาทองสวงจะปรากฏตัวขึ้นจากน้ำเผยให้เห็นความงามอันยิ่งใหญ่ของมัน แต่หากใครคิดร้ายหรือตั้งใจทำลายบึงแห่งนี้พญาทองสวงจะลงโทษผู้กระทำผิดโดยไม่ปราณี ว่ากันว่าในคืนเดือนเพ็ญหากผู้ใดมีโอกาสได้มองเห็นเงาของพญาทองสวงบนผิวน้ำผู้นั้นจะได้รับโชคลาภและความสุขไปตลอดชีวิตด้วยเหตุนี้จึงมีผู้คนจำนวนมากเดินทางมาที่บึงเพื่ออธิษฐานพวกเขานำดอกไม้ธูปเทียนและของบูชามาวางไว้ริมบึงหวังจะได้พรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ อย่างไรก็ตามแม้บึงนี้จะเต็มไปด้วยความศักดิ์สิทธิ์และเรื่องราวที่เล่าขานแต่ก็ยังมีคำเตือนที่ส่งต่อกันมาว่า จงอย่าทำลายธรรมชาติและจงอย่าโลภมากจนมองข้ามความผิดชอบชั่วดี พญาทองสวงอาจเป็นเพียงจระเข้ในสายตาคนโลภแต่ในสายตาของคนที่มีศรัทธามันคือสัญลักษณ์แห่งความเมตตาและความยุติธรรมที่คอยปกป้องสิ่งดีงามในโลกใบนี้ บึงศักดิ์สิทธิ์ยังคงนิ่งสงบมาหลายชั่วอายุคนแต่แล้ววันหนึ่งมีเงาของความโลภเคลื่อนผ่านผืนป่าและมันกำลังนำภัยร้ายมาสู่บึงและพญาทองสวง ในหมู่บ้านใกล้ป่าลึกที่ซึ่งบึงศักดิ์สิทธิ์ตั้งอยู่มีชายคนหนึ่งชื่อว่าขุนเดชเขาเป็นคนที่รู้จักกันดีในหมู่บ้านแต่ไม่ใช่ในทางที่ดีนักขุนเดชเป็นคนเจ้าเล่ห์และโลภมากชอบแสวงหาทรัพย์สินโดยไม่สนใจว่าต้องแลกมาด้วยอะไร วันหนึ่งขุนเดชได้ยินเรื่องเล่าของพญาทองสวงและบึงศักดิ์สิทธิ์จากปากของชาวบ้านเขาตื่นตาตื่นใจเมื่อได้ยินว่าจระเข้ตัวนั้นมีเกล็ดเป็นทองคำเขาไม่ได้สนใจเรื่องพรศักดิ์สิทธิ์หรือความศรัทธาเหมือนคนอื่นสิ่งเดียวที่อยู่ในใจของเขาคือเกล็ดทองคำเหล่านั้นจะทำให้ฉันรวย ถ้าฉันได้ครอบครองเกล็ดของมัน ฉันจะไม่ต้องทนลำบากอีกต่อไปชีวิตฉันจะเต็มไปด้วยเงินทองหรูหราและไม่มีใครกล้ามองข้ามฉันอีกขุนเดชพูดกับตัวเองด้วยน้ำเสียงกระหาย เขาเริ่มวางแผนการจับจระเข้ทองเขาไม่เคยเชื่อเรื่องคำสาปหรือโทษทัณฑ์ที่คนเฒ่าคนแก่เตือนเขาหัวเราะเยาะคำพูดเหล่านั้นและคิดว่าเป็นเพียงเรื่องแต่งเพื่อขู่เด็กๆเท่านั้น จระเข้ก็แค่สัตว์มันจะทำอะไรฉันได้ขุนเดชคิดในใจ เขาใช้เวลาหลายวันเตรียมอุปกรณ์ทุกอย่างถูกจัดเตรียมอย่างดีทั้งกับดักเหล็กขนาดใหญ่ที่มีคมหนามแหลมยาพิษที่เขาแอบซื้อจากคนในเมืองและเชือกหนาที่ยาวพอจะดึงจระเข้ขึ้นจากน้ำเขามั่นใจว่าด้วยอุปกรณ์เหล่านี้เขาจะสามารถเอาชนะจระเข้ได้ เมื่อทุกอย่างพร้อมขุนเดชเดินทางเข้าไปในป่าลึกในคืนเดือนมืดเขาแบกอุปกรณ์หนักอึ้งผ่านพงไพรไปยังบึงศักดิ์สิทธิ์โดยมีเพียงแสงตะเกียงสลัวสลัวส่องทาง เมื่อมาถึงบึงขุนเดชมองเห็นผิวน้ำสะท้อนแสงดาวแม้ในยามค่ำคืนบึงยังคงงดงามราวกับมีแสงทองคำซ่อนอยู่ใต้ผิวน้ำแต่ความงามนั้นไม่ได้ทำให้เขาหยุดคิดหรือรู้สึกเกรงกลัวใดๆในใจเขามีแต่ความโลภและความกระหายอยากได้ อีกไม่นานข้าจะกลายเป็นเศรษฐีที่คนทั้งหมู่บ้านต้องนับถือขุนเดชพึมพำก่อนจะลงมือวางกับดักริมบึง เขาใช้เนื้อสดเป็นเหยื่อล่อวางไว้ในตำแหน่งที่คิดว่าจระเข้จะต้องขึ้นมาจากน้ำจากนั้นเขาก็ซ่อนตัวอยู่หลังพุ่มไม้รอคอยอย่างใจจดใจจ่อหวังว่าจะได้เห็นจระเข้ทองคำมาติดกับ แต่เวลาผ่านไปหลายชั่วโมงน้ำในบึงยังคงนิ่งสงบไม่มีสิ่งใดปรากฏขึ้นขุนเดชเริ่มกระวนกระวาย ทำไมมันไม่ขึ้นมาหรือว่ามันรู้ตัวเขาบ่นพลางมองไปรอบๆเขาไม่รู้เลยว่าเบื้องลึกใต้ผืนน้ำนั้นพญาทองสวงกำลังเฝ้ามองเขาอยู่ด้วยสายตาเยือกเย็นจระเข้ทองคำรู้ถึงเจตนาของผู้บุกรุกมันจึงยังไม่แสดงตัว แม้จะเหนื่อยล้าแต่ความโลภของขุนเดชก็ไม่ยอมให้เขาล่าถอยเขาตัดสินใจอยู่ที่บึงต่อไปจนกว่าจะได้สิ่งที่ต้องการโดยไม่รู้เลยว่าความโลภนี้จะนำพาเขาไปสู่จุดจบที่คาดไม่ถึง รุ่งเช้ามาเยือนพร้อมแสงอาทิตย์ที่สาดส่องเหนือบึงศักดิ์สิทธิ์ขุนเดชนั่งพิงต้นไม้ริมบึงใบหน้าเต็มไปด้วยความอ่อนล้าเขาเฝ้ารอคอยตลอดทั้งคืนแต่จระเข้ทองคำก็ยังไม่ปรากฏตัว มันต้องอยู่ที่นี่แน่ๆขุนเดชพูดกับตัวเองพลางมองไปรอบบึงน้ำใสสะอาดยังคงนิ่งสงบเหมือนเมื่อคืนแต่ในใจของเขาเดือดพล่าน ด้วยความหงุดหงิดขุนเดชเดินวนรอบบึงอย่างใจร้อนเขามองเห็นกับดักเหล็กที่วางไว้ริมฝั่งยังอยู่ในสภาพเดิมไม่มีร่องรอยว่าจระเข้เข้ามาใกล้เขาจึงคิดแผนใหม่ที่จะบังคับให้จระเข้ต้องออกมาจากที่ซ่อน ถ้าดักมันไม่ได้ฉันก็จะล่อมันออกมาเองขุนเดชกล่าวด้วยน้ำเสียงมุ่งมั่น เขาเดินกลับไปยังหมู่บ้านเพื่อนำเนื้อสัตว์สดจำนวนมากกลับมาเป็นเหยื่อล่อเขาใช้เนื้อนั้นโปรยลงไปในน้ำหวังว่ากลิ่นคาวจะดึงดูดจระเข้ทองคำให้ขึ้นมาเขายังเพิ่มกับดักเหล็กอีกหลายจุดรอบบึงเพื่อให้แน่ใจว่าจระเข้จะไม่มีทางหลุดรอด ขุนเดชเฝ้ารออีกครั้งเขาซ่อนตัวในพุ่มไม้แทบไม่กระพริบตาสายตามองผิวน้ำอย่างไม่ลดละแต่แล้วเวลาผ่านไปอีกทั้งวันทั้งคืนน้ำในบึงยังคงนิ่งสงบเหมือนเดิม นี่มันอะไรกัน หรือมันไม่มีอยู่จริงขุนเดชเริ่มสงสัย แต่ในความเงียบสงบนั้นเองพญาทองสวงได้เฝ้ามองเขาอยู่ตลอดเวลามันแอบซุ่มอยู่ในมุมลึกของบึงจระเข้ทองคำรู้ดีว่าชายผู้นี้ไม่ได้มีจิตใจบริสุทธิ์หากแต่เต็มไปด้วยความโลภและความมืดบอดในจิตใจ แม้จระเข้จะไม่ปรากฏตัวแต่ขุนเดชไม่ยอมแพ้เขาคิดแผนใหม่อีกครั้งคราวนี้เขานำสิ่งที่น่ากลัวกว่าเดิมมาใช้ ในเมื่อมันไม่ออกมาฉันจะทำลายที่นี่ให้สิ้นซากขุนเดชกล่าวด้วยความเดือดดาล เขานำยาพิษที่เตรียมไว้มาผสมลงในน้ำบึงหวังว่ายาพิษจะทำให้จระเข้หมดฤทธิ์และต้องขึ้นมาจากน้ำด้วยความมั่นใจในแผนนี้ขุนเดชหัวเราะเสียงดัง ไม่มีทางที่เจ้าจะหนีข้าพ้น ทันทีที่ยาพิษถูกเทลงไปในน้ำบึงศักดิ์สิทธิ์ที่เคยใสสะอาดก็เริ่มเปลี่ยนไปผิวน้ำที่เคยส่องประกายกลับมืดมนมีกลิ่นเหม็นรุนแรงแผ่ออกไปทั่วบริเวณ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นต่อจากนั้นกลับไม่เป็นอย่างที่ขุนเดชคาดคิด ทันใดนั้นเองน้ำในบึงเริ่มปั่นป่วนราวกับมีพลังบางอย่างกำลังต่อต้านขุนเดชมองด้วยความตกใจคลื่นเล็กๆเกิดขึ้นบนผิวน้ำและสิ่งที่เขาไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น ยาพิษที่เขาเทลงไปในน้ำกลับถูกกระแสน้ำพัดย้อนขึ้นมาหาเขาขุนเดชตกใจรีบถอยหลังแต่ไม่ทันเขาได้รับควันพิษที่ลอยขึ้นจากบึงร่างกายเริ่มอ่อนแรงและรู้สึกเจ็บปวดเหมือนถูกเผาไหม้จากภายใน นี่มันเกิดอะไรขึ้นขุนเดชร้องเสียงดังแต่ไม่มีใครช่วยเขาได้ ความเจ็บปวดจากพิษทำให้ขุนเดชล้มลงริมบึงร่างของเขาสั่นสะท้านด้วยความทรมานเขาเริ่มตระหนักว่าความโลภของตนเองอาจนำพาไปสู่ความพินาศ แต่ในความทุกข์ทรมานนั้นขุนเดชยังไม่ยอมแพ้เขาคิดว่าหากเขาเอาชนะพญาทองสวงได้ทุกอย่างจะกลับมาดี เขายังไม่รู้เลยว่าบึงศักดิ์สิทธิ์และพญาทองสวงไม่ได้เป็นเพียงสัตว์และแหล่งน้ำธรรมดาแต่คือบททดสอบสำหรับผู้ที่หลงในความโลภโดยไม่สนใจสิ่งใด เสียงน้ำในบึงศักดิ์สิทธิ์ยังคงปั่นป่วนเกิดระลอกคลื่นเป็นวงกว้างสั่นสะเทือนไปทั่วบริเวณขุนเดชนอนอยู่ริมบึงร่างกายทรุดโทรมเพราะพิษที่เขาก่อขึ้นเองใบหน้าซีดเซียวและเต็มไปด้วยความหวาดกลัว ในขณะที่ขุนเดชพยายามรวบรวมเรี่ยวแรงเพื่อหนีออกจากบึงนั้นเองน้ำในบึงก็เริ่มแยกออกจากกันตรงกลางผิวน้ำใสที่เคยสะท้อนแสงอาทิตย์กลับมืดลงอย่างน่าขนลุกคล้ายมีเงามืดบางอย่างเคลื่อนตัวขึ้นมาจากความลึก เสียงน้ำกระเพื่อมดังขึ้นเรื่อยๆก่อนจะปรากฏร่างของพญาทองสวงจระเข้ทองคำผู้ยิ่งใหญ่ขึ้นมาจากกลางบึงเกล็ดของมันเปล่งประกายแสงสีทองอร่ามตาในยามที่ต้องแสงอาทิตย์ลำตัวใหญ่โตมโหฬารของมันดูน่าเกรงขามเกล็ดทองของมันดูราวกับทำจากทองคำแท้และดวงตาสีแดงฉานจ้องตรงมาที่ขุนเดช เมื่อขุนเดชเห็นพญาทองสวงปรากฏตัวขึ้น เขาทั้งตกใจและดีใจในเวลาเดียวกัน เจ้ามาแล้ว ในที่สุดก็มาขุนเดชพยายามลุกขึ้นด้วยแรงเฮือกสุดท้ายความโลภในใจผลักดันให้เขายังคิดถึงแต่ทองคำบนตัวของพญาทองสวงแม้เขาจะอ่อนแรงจนแทบยืนไม่ไหว แต่ก่อนที่ขุนเดชจะได้ทำอะไรพญาทองสวงส่งเสียงคำรามก้องสะท้อนทั่วป่าเสียงนั้นทรงพลังราวกับฟ้าผ่าลงมากลางดินเสียงคำรามทำให้ขุนเดชสะดุ้งสุดตัวเขาเริ่มรู้สึกถึงพลังบางอย่างที่ไม่สามารถต่อกรได้ พญาทองสวงจ้องเขม็งมาที่ขุนเดชด้วยสายตาเย็นชาแต่เต็มไปด้วยอำนาจน้ำในบึงที่สงบนิ่งมาตลอดกลับพลุ่งพล่านขึ้นอีกครั้งคลื่นน้ำซัดขึ้นมาบนฝั่งเหมือนมือขนาดใหญ่ที่กำลังคืบคลานมาหาขุนเดช ข้าขอโทษได้โปรดไว้ชีวิตข้าด้วยขุนเดชร้องลั่นด้วยความหวาดกลัวเสียงของเขาสั่นสะท้านเขาพยายามคุกเข่าลงและยกมือไหว้แต่ในใจยังเต็มไปด้วยความหลอกลวงเขาไม่ได้สำนึกผิดจริงแต่แค่ต้องการเอาตัวรอด พญาทองสวงไม่ได้ตอบสนองต่อคำอ้อนวอนนั้นแต่มันก้าวเข้ามาใกล้น้ำในบึงค่อยๆท่วมขึ้นมาบนฝั่งเหมือนถูกเรียกโดยพลังอำนาจที่มองไม่เห็น ทันใดนั้นเองเสียงที่ลึกและกังวานดังก้องขึ้นในใจของขุนเดช เจ้าคิดหรือว่าความโลภของเจ้าจะไม่มีผลตามมาเจ้าทำลายบึงนี้ด้วยยาพิษเจ้าหวังเพียงทองคำโดยไม่สนใจถึงสิ่งใดเจ้าลืมไปหรือว่าที่นี่คือสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ผู้ที่คิดร้ายจะต้องชดใช้ ขุนเดชตัวสั่นด้วยความตกใจดวงตาเบิกกว้างเขารู้ทันทีว่าเสียงนั้นมาจากพญาทองสวงแม้จระเข้จะไม่ได้พูดด้วยปากแต่มันสามารถสื่อสารด้วยจิตใจ ข้าจะคืนทุกอย่างให้ท่าน ข้าจะชดใช้ ขุนเดชพูดพลางน้ำตาไหลอาบแก้มเขาหวังว่าจะสามารถหลอกล่อให้รอดพ้นจากสถานการณ์นี้ได้ แต่พญาทองสวงรู้ทันความคิดของเขา เจ้าพูดเพื่อเอาตัวรอดหาใช่เพราะเจ้าสำนึกผิดไม่ผู้ที่มีหัวใจอันมัวหมองไม่สมควรได้รับโอกาสจากสถานที่ศักดิ์สิทธิ์นี้ ทันทีที่สิ้นเสียงดวงตาของพญาทองสวงเปล่งแสงสีทองสว่างจ้าสว่างเสียจนขุนเดชต้องยกมือปิดตาเสียงน้ำในบึงดังสนั่นคลื่นน้ำสูงขึ้นราวกับกำแพงก่อนจะถาโถมเข้าใส่ขุนเดช อากก เสียงร้องของขุนเดชดังก้องก่อนที่ร่างของเขาจะถูกกระแสน้ำดูดหายไปบึงศักดิ์สิทธิ์กลับมาสงบนิ่งอีกครั้งไม่มีร่องรอยใดๆของขุนเดชหลงเหลืออยู่ พญาทองสวงค่อยๆเคลื่อนตัวกลับลงไปในบึงทิ้งไว้เพียงผืนน้ำที่กลับมาใสสะอาดเหมือนเดิมและป่าที่เงียบสงัด เรื่องราวของขุนเดชกลายเป็นบทเรียนที่สำคัญสำหรับผู้ที่ได้ยินในเวลาต่อมาผู้คนในหมู่บ้านต่างร่ำลือกันว่าความโลภและการทำลายธรรมชาติจะไม่มีวันนำพาความสุขมาให้และพญาทองสวงก็จะคอยปกป้องบึงศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้ตลอดไป หลังจากเหตุการณ์ของขุนเดชหมู่บ้านที่เคยสงบเงียบก็เต็มไปด้วยความหวาดกลัวเมื่อชาวบ้านที่เฝ้าสังเกตเห็นการหายตัวไปของเขาทุกคนเริ่มพูดคุยถึงเรื่องราวลึกลับเกี่ยวกับพญาทองสวง มีเพียงชายชราผู้หนึ่งที่ชื่อปู่คำผู้ซึ่งเป็นผู้เฒ่าที่เคารพนับถือในหมู่บ้านเท่านั้นที่รู้เรื่องราวทั้งหมดปู่คำได้เตือนชาวบ้านมาหลายครั้งเกี่ยวกับการเคารพบึงศักดิ์สิทธิ์แต่ดูเหมือนคำพูดเหล่านั้นจะไม่เพียงพอที่จะหยุดยั้งความโลภของบางคน ในเช้าวันหนึ่งปู่คำจึงตัดสินใจรวบรวมชาวบ้านทั้งหมดมายังลานกลางหมู่บ้านเขายืนอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่พร้อมถือไม้เท้าในมือใบหน้าที่เต็มไปด้วยริ้วรอยแห่งกาลเวลาแฝงไปด้วยความเศร้า ลูกหลานเอ๋ยปู่คำเอ่ยด้วยน้ำเสียงหนักแน่นแต่เต็มไปด้วยความเมตตา เจ้าคงได้ยินเรื่องราวของขุนเดชแล้วความโลภนำพาเขาไปสู่จุดจบที่ไม่มีใครอยากพบพญาทองสวงไม่ได้โหดร้ายแต่เขาเป็นผู้รักษาความสมดุลของธรรมชาติและศักดิ์สิทธิ์หากใครทำลายสิ่งที่ควรเคารพก็มักจะต้องเผชิญกับผลกรรมที่ตามมา ชาวบ้านพากันเงียบกริบหลายคนเริ่มนึกถึงพฤติกรรมของตนเองที่เคยทำลายธรรมชาติไม่ว่าจะเป็นการล่าสัตว์เกินความจำเป็นหรือการตัดไม้ในป่าโดยไม่รู้จักพอ บึงศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้คือชีวิตของพวกเรา ปู่คำกล่าวต่อ น้ำจากบึงช่วยเลี้ยงชีวิตให้พวกเจ้าผืนป่านี้คือที่พักพิงและแหล่งอาหารแต่หากเรามองข้ามความสำคัญของธรรมชาติและไล่ตามแต่ความโลภชีวิตที่เหลืออยู่จะไม่สงบสุขอีกต่อไป เด็กหนุ่มคนหนึ่งในกลุ่มชาวบ้านเอ่ยขึ้นด้วยความสงสัย แต่ปู่ขอรับแล้วเราจะรู้ได้อย่างไรว่าเราทำผิดหรือไม่ เราไม่ได้ตั้งใจจะทำลายสิ่งใด ปู่คำยิ้มอย่างอ่อนโยนเขาหันมองเด็กหนุ่มและตอบว่า ความตั้งใจของเจ้าเป็นสิ่งสำคัญหากเจ้าใช้ชีวิตด้วยความเคารพในธรรมชาติเจ้าไม่จำเป็นต้องกลัวอะไรแต่หากใจของเจ้าเต็มไปด้วยความโลภเจ้าย่อมรู้ดีในหัวใจตนเองว่าสิ่งที่เจ้าทำคือความผิด จากนั้นปู่คำก็เริ่มเล่าเรื่องราวที่เขาได้ยินจากบรรพบุรุษเกี่ยวกับพญาทองสวง พญาทองสวงเป็นผู้เฝ้ารักษาความสมดุลของโลกเขาไม่ได้เป็นเพียงจระเข้ธรรมดาแต่เป็นตัวแทนของความศักดิ์สิทธิ์หากผู้ใดมาที่บึงแห่งนี้ด้วยจิตใจที่บริสุทธิ์เจ้าจะแปรความศรัทธานั้นให้กลายเป็นพรแต่หากใครมาด้วยความโลภและเจตนาร้ายเจ้าจะกลายเป็นบททดสอบที่พวกเขาไม่มีวันผ่านได้ คำพูดของปู่คำทำให้ทุกคนในหมู่บ้านเงียบลงไม่มีใครเอ่ยคำพูดใดพวกเขาต่างพากันคิดถึงความผิดพลาดที่ผ่านมา หลังจากวันนั้นชาวบ้านเริ่มเปลี่ยนวิถีชีวิตใหม่พวกเขาหันมาปลูกป่าดูแลบึงและสร้างความสัมพันธ์กับธรรมชาติอย่างถ้อยทีถ้อยอาศัยไม่มีใครกล้าเข้าไปล่วงเกินบึงศักดิ์สิทธิ์อีก แต่ในใจของทุกคนยังคงจดจำเรื่องราวของขุนเดชและพญาทองสวงไว้เป็นบทเรียน